สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นชบาเมเปิ้ลกันนะครับ ดูนะครับ ดูดอกเขานะครับ เป็นดอกที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ เราจะขยายพันธุ์นะครับ ดูการขยายพันธุ์ง่าย ๆนะครับ เพื่อนนะครับ ดูที่ต้นที่มันตัดออกมาขยายพันธุ์นะครับ เราตัดออกนะครับ ตอนนี้รากจะเกิดตรงนี้ รากจะเกิดตรงนี้แล้วก็ตัดไปประมาณนับหนึ่ง สอง แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็เสียบลงไปนะครับ เราจะขยายพันธุ์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆตัดออกก็ได้ครับ ใบใหญ่ๆนะครับ มันจะเกะกะนะครับ ถ้าใบเกะกะเราก็ตัดออกได้นะครับ อันนี้ก็ได้อีกนะครับ ต่อไปก็จะขยายพันธุ์ในน้ำให้เพื่อนๆดูนะครับ เราจะตัดกี่ข้อก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วแต่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ เป็นการขยายพันธุ์ เราจะตัดออกไม่ตัด เราจะตัดออกไม่ตัดออกก็ได้นะครับ ใบ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ จะทำแบบนี้ทุกต้นนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันตอนจบนะครับ ครับเพื่อนๆ จากต้นเดียวนะครับ เราก็ขยายพันธุ์ตลอดนะครับ เห็นไหมครับ เราตัดกิ่งออกตลอดเลยนะครับ แล้วก็จะไปขยายพันธุ์เสียบใส่อย่างนี้นะครับ อีกไม่นานเขาก็จะแตกต้นขึ้นมา แตกรากขึ้นมานะครับ การขยายพันธุ์ชบาเมเปิ้ลง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตลอดนะครับ